จึง
ได้ กล่องก้นกุดๆนี่ครับพี่น้อง
ส่งเรียง ส่งเลี้ยงส่งเลี้ยง มื้อนี้หากินบกก้อนมื้อนี้
ปืด เดี๋ยวเดี๋ยวมึงนี่ อ๋อคือไงแหละ
ทำนี่ละ
จิปุ่มครับพี่น้อง นี่
หากินบกก้อนมื้อนี้
อาหารบกครับ
ลงน้ำบ่ได้วัน
<laughs> ออกล่านักร้องไต้ดินคือเราครับพี่น้อง สวัสดีครับพบกับผมบ่าวฮังรินถิ่นอีสาน กับปัญญวันฮังรินครับเมื่อนี้ คือเก่าครับ ใต้กีโปมครับผม ใส่เบ็ดบ่แมนนะครับช่วงนี้ มันครับพี่น้องได้จอบเอาครับนี่เห็นบ่ เงียบไปแล้ว พอแล้วครับ
จึง
เรียบร้อย นี่
ส่งเลี้ยงส่งเลี้ยง
สูงเล็กไงพูดนะมึงเอาครับ บักคาโตไงครับอันนี้ นี่
โอ้คัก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 ส่งเลี้ยง
เอาไปทอด ได้กินแหลงนะครับนะ สดๆเลย
ฮะ พอปิดบักแตงไว้แล้ว
ตำมักแดงท่าน รายการครับพี่น้อง
โอ้โห
บ่ทัน
จังวะ จานดู
อยู่ไกลอ่ะ
โอ้ว่าท่าน
บ่ทันครับ
โอ้
ทันปะ
เห็นมั้ยพี่พูดนะ
ทันครับพี่น้อง นี่ อีกหนึ่งแต้มครับ
จะ10 กว่าแต้มกัน
แต่พอได้กินครับพี่น้องเลย ทอดกิน นี่กัน
จัดไปเลย ดูคุยมันไหม
มันสองห้องแล้วดู เหลืองนะครับ
โอ้
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยหมดแล้ว
บ้านนะ
โอ้จะปุ่มหลายอยู่ดิ
มันเลิกแล้ว
มัน น้ำ เป็นแค่บริสุทธิ์
ขุดเอาเลยครับ
เอ็นเจียงปีมีต้องห้อยขุด เต็มอยู่
แม่น ช่วงนี้หน้ากี่ปมครับพี่น้องออกพรรษา นี่ นี่ ได้คือเก่าครับ สักรู้สึกแต่ว่าขุดต่อครับผม
มันบ่เลิก
หมดเลิก
เพราะมันน้ำมันท่วม
น้ำท่วมดินมันอ่อนนะ แต่ทมไม่เบิ่นครับผม
นี่
ขุดเอาแล้วครับ นี่ อู้บังเขี้ยวกันครับ
ครับปุ่นน่ะบักไงเด้ทรงเล่งทรงเล่งแนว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 
ส่งเลงไงครับ
ทรงเล่งไงทรงเล่งไง
บังเขี้ยวมันรถครับ อู้กัดนี่นี่ นี่ ในการนะครับ
ตอนหัวขึ้นมามันบ่ห่าง บ่เป็นห่าง ว่ามันเต็มนี้แล้ว
อันนี้ครับพี่น้อง
มันปวดเลย เต็มตัวใดเดี๋ยวมันเต็มโอ้มีแต่บักใหญ่ๆเว้ย
เบิ่งดิเบิ่งใกล้ๆดิ
พูดนะ
เบิ่งครับ พูดนะ โอ้มันจะพวก ไซส์ XL ครับ ในการอยู่ เดือนก็ง่ายแล้วครับพี่น้อง
เดี๋ยวไปเติมง่ายแล้ว
เอาคนซาเสียง
ตั้มแล้ว
เด็กน้อยจุกเดือพกตุ้มตั้มตุ้มตั้มครับ ได้ยินเสียงนะครับ เอ๊ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เอาไปเอาดิ
ถึง
เรียบร้อย หันมา
ทัน
นี่
คุณ
เอ๊ะ
ส่งเลี้ยงหน่อยส่งเลี้ยงหน่อย
ตัวน้อยดิ
ตัวบ่ตัวน้อยแล้ว
โอ้บ่น้อยดอก
ตอนหนึ่งตัวน้อยก็ตัว
ในการอยู่ครับผม <laughs> นักร้องใต้ดินครับพี่น้อง เอาละครับ จึง
โอ้ เฮ็ดที่ได้พี่น้องเอ้ยอยู่อ่างปานยังรถ
นี่
ออกบ่ตบ่ นี่ก็ได้ เดี๋ยวเลี้ยงเก่า
ได้พอได้กินแรงครับพี่น้องเลย คนก็ห้าคุดไล่กันเนี่ยครับพี่น้อง หน้านี่มันนั้น ห้าคุดถึง ห้าไตเนาะพี่มัน
มันเจ้าใส่ซึ่งใส่ซึ่งขุด
ไตถึงคุดครับ เพราะว่ามันมีช่วงแต่หน้าแล้วมันซาเนาะพี่น้องญี่ปุ่นนะ เบิดหน้านี้แล้วก็เบิดเลย ห้องละห้องละ ลงแล้ว โอเคไปครับ เห็นดักมันอยู่ เห็นไหม จริงเรียบร้อยครับ งานนี้ครับบ่พลาดนั่น เฮ้ย ตัวนี้ตัวน้อยว่ะ
บ่เหลือแต่ตัวหน่อยที่แรกเข้ามาขุดเข้ามาอันจับเพื่อจังมีตัวใหญ่
เนาะ เอาละเอาละ ห้องแล้วครับ เฮ้ย ดูหมอเนี่ย โอ้หลงแล้ว จริง เรียบร้อยครับ นักร้องใต้ดินเหรอ
ไกลแล้วไกลแล้วใจจะได้พ่อขัวแล้ว พี่น้องเอ้ย
ลายตัวด้วยครับเนี่ย
เดี๋ยวแรงย้อนอยู่ดอก
เชียงห้องมันนี่ คือยังอยู่ใกล้ๆนี่นะครับ จึง เฮ้ย ไปเลย โอ้นี่นี่นี่
โอ้ยนี่จะนั่นนี่หมดแดงนี่
จะเปิดทันได้กินครับ เต้นเข้าค่อยหมดครับ
ว่ากระดินใส่สิมันสักกันอยู่ ก็กระดินเหนียวแล้วมันสัก เดี๋ยวมันสักบดลง
สักแม่นขนาดครับไม่ว่านะ
หมดกับพ่อหมดบัด
เรดาร์เราได้กันยังไง พลาดครับ ทันครับ อ๋อ
โอ้ยเร็วแท้
โอ้ ได้ไรครูบอกครับ
เดี๋ยวแต่รุ่นนี้ไป
เก็บหันรุ่นน้อยเดี๋ยวนี้
นี่รุ่นกลาง
เดี๋ยวแต่รุ่นน้อยครับพี่น้องคน เขาเจ้าก็ไต้คือกัน ต่างคนต่างหากินครับ เรียบร้อย
นี่แต่ชุดนี้ นี่พี่น้องเอ้ยหาอยู่หากิน
เดี๋ยวแต่สุดน้อยครับ
ก็ได้แล้วแรงแล้วง่าย ว่าไปใช้เบ็ดว่าสั่นก็ได้แต่ต้มกินแรง
นี่นะตัวหนึ่ง นี่ครับพี่น้อง อีกตัวหนึ่ง เรียบร้อยนี่ โอ้ตัวนี้ค่อยงามจัง
นี่ผู้ดี คันมันนั่น หมดยังมือโซ่น่ะมีตัวแม่ ทีละสองตัวสามตัวแล้วพวกเขาขุดออกตัว
นี่เราเล็งนะครับนี่ บ่พลาดครับ ตัวน้อยป่ะ
ป่วยไม่ได้ป่วยไง
นี่ครับ
กันบุค่าขวางเขาเจ้าโอ้ยเขามาขุดเอา
มัน
ในวันหน่อยๆปุ่มอยู่นี่
ไต่เอาดีกว่า เรียบร้อย
จิปุ่มนี่เป็นรุ่นแม่
เฮ้ โอ้มีแต่ใส่น้อยลงน้อยลงพี่น้องเลย <laughs>
จึง
เรียบร้อย ในการครับ
เปียกหลังงอน
ต้องจอบเข้ามาไทยทำครับ
กล้วย
ไม่ใช่มัน ลงหูครับพี่น้อง
จึง
เรียบร้อย
กล้วยหลายจังเขาตัดหญ้าออกแห้งกล้วยหลาย ตัวหกมันบ่หลายบนนี้นี่
นั่นเนี่ยอ๋อเขาเนี่ยไม่เห็นนี่ อันนี้เพิ่นมาตัดหญ้าครับ ส่วนเพิ่น แปลนแล้วมันเอาง่าย แล้วเช็คนะครับ
หากินเนาะ โอ้
โอ้
ทายอยู่พุ่นอ่ะ
แล้วแรงครับพี่น้อง
นี่ตัว ส่งเล่งส่งเล่ง
มันไง
โอ้ขอทายขอทายไปไปพี่น้อง
ไปคว้าครับพี่น้อง
ไปเฮ็ดกินก่อนจีเด็ก ตำบักแตง
นี่ครับพี่วัน
หัวจิตปม
ตำแตงคว้าญี่ปุ่นพี่วันกีเข้าไปหนาครับผม
โอ้คัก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 มานี่
ห้องอยู่ในทุ่ง <laughs> ตำบักแตง ทอดญี่ปุ่นครับผม
ขัวแซ่บกว่า ทอดมันเด้
คว้าจังเลย คว้า ไม่ต้องนี่เดี๋ยวนั้นใส่น้ำมันนะ
บ่ต้องใส่น้ำมันหมูนะ บ่ต้องใส่น้ำมันพืช
ได้มัน
แห้งๆยังข้ามมันก็ไก่
เฮ้ โอ้ตกจากตัวนี้
ตรงลิง โอ้นี่อยู่วันหลายที่ยังอยู่ตรงที่
ต้นนี้
ต้นกกเจ็ดกกแปด
มันขำเด็กน้อยเมาแล้ว
เห็นดอกตาได้หน่อยตาผู้ดี
เก่าแล้วครับพี่น้องเอ้ยออกมาหา ไอ้นักร้องใต้ดิน
แรงกินแรงพี่น้องเอ้ย เลี้ยวแรงเลี้ยวง่ายสิละ
หานักร้องใต้ดินเขาได้กินแรง
บ้านเฮา บ้านเฮากับหาอยู่หากินไป
เมียนครับผม นี่ ครับ
ของแท้ของแท้
หางตัวใหญ่ครับพี่น้อง อุ้มใหญ่ไว้เนาะ
นอนมันบ่แบ่งหรอกขาเขาบอกเฮ็ดมัน
หางบักใหญ่เลยครับ มันเข้าหางแล้วนี่หางบักใหญ่เลยครับผม
ไปขี้เกียจไก่อ้อมห้างเลยมันเป็นหยังเนาะ
นี่ครับ พากัน
อุ้ย
เด็ดอันนี้ไปแล้วได้ไปได้แล้ว
ไปแล้ว
บัว
ไปไหมฮะ
เต้นนอกแล้วครับพี่น้อง
ไปไปเร็วๆเร็วๆไป
เต้นนอกแล้วครับ เห็นได้น้อยปะเนี่ย
เด้อยู่หั่น
นี่ โอ้ เก็บเบอร์นั้นครับ
ทุกเรื่องบ่
บึกฉุกนี่เอ๊ะกัดมือ นี่ เต้นรุดมือยายแดงมาครับผม
ที่บ่ได้เด้
เอาเสียไปได้กันยังบ่
จับเอาทีละตัว
นี่พี่น้องยายแดงกับพี่วันกำลัง เด็ดอันนี้อยู่ครับ ใช่บ้าง อู้ได้หลายอยู่ครับพี่น้อง
หลายเลย
เพีย
ตัวไงพี่น้องผมดิตัวไง
ยายแดงกำลังเด็ดอยู่ครับ
ทุ่งเด้ง
ส่งเด้งไง เดี๋ยวรอเบิ่ง คว้าสุบีสุน้องเบิ่งครับผม ให้ยายแดง ตำมักแตงให้ยายแดง เด็ดอันนี้นะครับ
เนี่ย กินกับข้าวนี่ จับ
ข้าวมันนะ
บ่อยากกันนั่นมันน่ะ
เออ
ขาตัวมันนี่
แม่นเด้อ กินย้อนเด้อแซ่บย้อนเด้อ ตาม เบิ่งยายแดงคว้าครับพี่น้อง
เดี๋ยวพี่น้องตัวบักใหญ่
เพีย
ทุ่งเด้ง
จิบมใหญ่
<laughs> กัดมือนี่งานเข้าเลยนะ
จิบมใหญ่
เอาตองมายังนี่นะ
เอาก็ตรง
นี่ครับ
แล้ว
ยายแดงเอาตองมาห่อข้าวต้มครับพี่น้อง
โอ้ยอยู่ฮอดพุ่น
เดี๋ยวผมมีผ่าไปเบิ่งอันนี้
เอาก็ต้มไปวัดมื้ออื่นใช่รถน่าเห็นอยู่
ยายแดงห่อข้าวต้ม นี่ ไปวัดครับพี่น้องออกพรรษามื้ออื่น นี่ครับ เอาเต็มรูปแบบครับ <laughs> ตำบักแตงหมกหน่อไม้ทอดไก่ ทอดจีโปมครับผม สุดครับ มาเด้อครับกินข้าวนำกันครับพี่น้องเลย ครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานฮังรินถิ่นอีสานนะเด้อครับพี่น้องได้เห็นคลิปออกมาเรื่อยๆฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ฮังรินถิ่นอีสานคลิปนี้ก็ ลาพี่ลาน้องไปก่อนครับ
น่ากินมาหลายแต่สามคนหนึ่งก็ได้
พบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องอยู่ดีมีแหงสวัสดีครับผม เป็นวันนี้กินข้าวแล้วครับ